สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราต้องมาไลฟ์สดกัน วันนี้หมอออย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่แนนซี่
อ่ะวันนี้เรามี แขกรับเชิญเป็นกูรูผู้มีชื่อเสียงนะคะหมอออยยิปซีพยากรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ
น้องออยค่ะช่วงนี้เราใกล้เทศกาลกินเจแล้วเหรอ
ตอนนี้กินเจแล้วค่ะคุณพี่เริ่ม่แล้วนะคะก็
อ่าใช ใช่
หลายๆท่านก็จะล้างท้องก่อนนะคะบางคนนี่ล้างท้องก่อนเป็นเดือนเลย
ใช่ แล้วตัวเองก็ทานเจป่ะ
ช่วงนี้ยังเจไม่ได้ค่ะทำงานตลอดนะคะบาง่ทีมันเผลออ่ะ
ใช ใช่ อ่ะ
เราก็ไม่อยากผิดสัจจะก็จะเป็นบางวัน
คือ เรามี FC นะ
อืม
ซึ่งบอกว่าตอนนี้เราจะเปิดช่องศรัทธาปาฏิหาริย์
อื มค่ะ
เราก็จะมีอาจารย์เขียว
ค่ะ
สักยันต์
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาก็เขาเรียกอะไรอ่ะเวลา
อื ม
ทำพระอะภาษาเทพว่า
ก็เหมือนกับว่าปลุกเสกอัญเชิญ
อ้าวปลุกเสก
นะคะทำพิธีนะคะเพิ่มความเข้มขลังนะคะอัญเชิญ่พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวดา
ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช ใช่ จริงๆเนี่ยนะ
อืม
การปลุกเสกหรือการเบิกเนตรพระพิฆเนศเนี่ย
อืม
รู้ไหมต้องไปเบิกเนตรที่ไหน
อืมที่ไหนคะคุณพี่แนน
เกาะบาหลี
อ
เอ้าอย่าลืมถิ่นพี่
ืมนะคะ เกาะบาหลี
อ้าว
อะสมมุติว่าถ้าเราจะไปบาหลีเนี่ย
เออ อ่ะ
ต้องถามนิดนึงว่ามีอะไรที่นำเสนอบ้างคะ
โอ้
เพียบ
เพียบ
อะ
บาหลีเป็นดินแดนแห่งเทพเจ้า
อืมค่ะ
เป็นดินแดนไสยศาสตร์
อื
นะคุณก็สามารถที่จะพบกับวัฒนธรรมพันปี
ม อื
ที่อุบุด
ม
นะ
อืม
แล้วก็จะเจอความเป็นสมัยใหม่ที่หาดคูต้า
โอ
เขาจะเหมือนฮาวายอ่ะมีบาหลีบีช
้ โอ้ พูดแล้วจินตนาการอ
ของแบรนด์เนม
ืมนะคะ
ของแบรนด์เนมไม่ว่าหลุยส์วิตตองกุชชี่ปราด้า
อืม
เยอะก็จะอยู่ที่ห้างริมหาด
อื ม ถามนิดนึงว่าราคาในบาหลีกับไทยเนี่ยหรือว่าเราไปที่แหล่งกำเนิดเลยที่ไหนถูกกว่าคุณพี่
ที่คูตา มันก็บอกยากเนาะ
อื
คุณอยากจะเจอ
ม ค่ะ
สิ่งที่ไม่มีในโลก
อื
เช่น
ม
ภูเขาไฟบ้านเรามีไหม
อ่าไม่มี
ทะเลสาบ
อืม
ไม่มี
ไม่มี
วัฒนธรรมพันปี
อืม
การเบิกเนตรพระพิฆเนศ
ค่ะ
เขาเรียกดินแดนกาลูด้าน่ะดินแดนพญาครุฑน่ะ
อื
อ่า
ม
ความสมัยใหม่
อืม
ทะเลไม่เหมือนบ้านเรา
อืม
คนก็จะไปเล่น surfboard
ค่ะ
นะ
อ๋อแสดงว่าคลื่นอืมค่ะ
ใช่ นะ แล้วก็บ้านเขาเนี่ยไม่ได้คุยนะอันนี้เอาบ้านเขาก่อน เพราะบาหลีเนี่ยเวลาลมพัดเนี่ย
อืม
เราจะไม่เหนียว
ลมแรงอืม
เพราะว่าเขาเป็น ocean เป็นมหาสมุทรอินเดีย
อื
นะถ้าคุณอยากจะเป็นเล่น
ม
surfboard ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
คุณก็สามารถที่จะเล่นที่บาหลีได้ นะแล้วก็วัฒนธรรมเขาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ไม่มีที่ใดในโลก
ค่ะ
อ่ะ ครีเอทีฟมาแล้วไม่เปิด
อืม
สตรีมเมอร์ให้ข้าพเจ้าเพื่อเป็นการประกอบให้แฟนคลับทั่วโลกเห็นละค่ะว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องส่งของมาสเตอร์
อืม
ฟ้าใส
อืมค่ะ
ทีวี channel ออกทั่วโลก
ซึ่งเดี๋ยวที่กำลังจะเปิดเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งเป็นช่องหมอดูนะคะเป็นนักพยากรณ์
ศรัทธาปาฏิหาริย์ ใช
ศรัทธาปาฏิหาริย์
่ ซึ่งหมอออยก็จะมา
รวมหลายๆศาสตร์เลย
พบกับตัวเอง
อืม
พบกับทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราหน้าสด
หน้าโสด
คือหน้าสด
โอเค
แต่ดิฉันน่ะ
หน้าโสด
โสด ดิฉันน่ะโสดอ่ะคนถามเยอะมาก
อืม
ซึ่งบอกอุ๊ยทำไมพี่แนนซี่โสดอยู่ได้ยังไง ก็คือเรา enjoy กับงานน่ะนะ
ยังไม่เจอใครที่
แล้วเรา คืออย่างเนื้อคู่ก็คงชาติหน้าน่ะ
อืม
เราเกิดชาตินี้เขาอยู่ชาติหน้า
ตอนนั้น เขารอ
<laughs> เกิดไม่ทัน
<laughs> อืม
ตอนนี้อยู่กับแมวไปก่อน
อัน นี้เป็นการบอกใบ้ว่าจีบได้
จีบได้
<laughs> จีบได้นะคะ
จีบได้
ไม่โดนลูกปืน
นะ ไม่โดน ไม่โดน
โอเค
อ่ะ
น่าสนใจ
ก็ช่วงนี้ลดน้ำหนักออกกำลังนะ
ค่ะ
ก็คิดว่าคนเราอายุมากแล้ว เราก็ต้อง
อืม
รู้จักให้โอกาสตัวเองอะนะ ออกกำลังลดน้ำหนัก
อืมค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ
และใครที่มีปัญหาเนี้ยปรึกษาเราได้
ค่ะ
เราก็เหมือนอ่ะเดี๋ยวจะพี่จะเล่าเรื่องของพี่ให้ฟัง พี่เนี่ยเสียใจเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราเป็นคนซื่ออะ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเรามีเรื่องซึ่งเราเสียใจอ่ะ
อืม ค่ะ
วันนั้นก็อยากจะร้องไห้
อืม
นะ อยากจะชีวิตนี้อยู่ไปมันก็ไร้บอย
อืม
กำลังคิดอยู่ การที่มีใครเข้ามาคุยกับเราสักคนหนึ่งอ่ะ เรามีความรู้สึกมันดีนะ
ค่ะ
และทุกวันนี้เรามีความรู้สึกว่าในโลกเนี้ย เรายังมีคนที่เห็นคุณค่าของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรับอาสาเวลาใครมีปัญหาอะไรเนี่ย การที่เขาได้คุยกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาดีขึ้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหมหรือใครมีปัญหาอาจารย์ออย
อืม
เรื่องบ้านเรื่องฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถจะคุยกับคุณได้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็เป็นที่ปรึกษา
จริงๆวันนี้เราก็ไลฟ์สด
ค่ะ
เพราะว่า วันนี้ฝนตกหนัก
อืม
แต่บ้านเราน้ำไม่ท่วม นะคะอ่ะคุยเรื่องบาหลีต่อ
อืมนะคะก็
คุณอยากไปเที่ยวบาหลี
อยากไปค่ะคือเป็น
4 ชั่วโมง
เป็นดินแดนที่ต้องเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ
ดินแดนไสยศาสตร์นะคะ
ดินแดนที่มีมนต์ขลัง
ใช่ใช่
ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้อง
ต้องไปเขาเรียกว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ย
สัมผัสนะ
คุณต้องไปเที่ยวที่บาหลีนะ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าบุญไม่ถึงอ่ะ ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่มีค่าเครื่องบินไม่ใช่
เอ้ยจริงนะเรื่องนี้นะ แนนมีลูกค้าใช่ไหมเขาอยู่มหาชัย เขาอยากไปมากเลย
อืม
แล้วตั๋วเต็ม
อ
แล้วเราก็บือกเออพี่
มนะคะ
ถ้าพี่มีบุญอ่ะ พี่ก็อาจจะได้ไปแล้วอยู่ลูกค้าคนที่จะไปอ่ะ cancel
แคนเซิลอืมนะ
นางก็เลยได้ไปกับเราแสดงว่านางอ่ะได้บุญ
ค่ะ
นะ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาก็ปรึกษาเราได้โทรมา 081-984-5856 ค่ะเราพร้อมที่จะปรึกษานะก็บางครั้งคนเราเนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนคุย
อืม
ดีๆสักคนหนึ่งเราก็ดีขึ้นนะออย
อืมค่ะ
ใช่ป่ะ
เหมือนพี่แนนซี่
แล้วเรา คือเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ย เราไปเจอคนซึ่
อืม
งเขาหลอกลวงอะเนาะ ก็ความรู้สึกมันเสียนะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งมานั่งคุยกับเราเรารู้สึกดีขึ้น
อืม
เราก็จะขอบคุณคนผู้นั้น ซึ่งทำให้เราดีขึ้น
อืม มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
นะคะรู้สึกด
นะคะ
ี
ก็ช่วงนี้ก็ออกกำลัง เท่าเดิม
ค่ะ
จะสวยเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เป็นป้าอ้วน ก็เลยไม่ออกไปไหน
กำหนดกี่เดือนคะ
3 เดือน
3 เดือนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
3 เดือนก็ จะสวยเหมือนเดิม
อืม
ก็จะรับเดทแล้วล่ะ
อ่ะ
<laughs> คุยเล่นนะคะตอนนี้โสด
นะฉะนั้นใครที่ อยากจะนัดเดทนะคะรออีกนิดนึงนะคะขอเวลา3 เดือนลดน้ำหนักก่อน
ขำ อันนี้ไลฟ์สดนะคะ ครีเอทีฟข้างหลังเราเดินไปเดินมาว่ายายสองคนนี้มันคุยอะไรกัน
อันนี้ อันนี้คือเราพูดตรงๆขอเวลา3 เดือนนะคะ
คุณออย
ให้เวลาแป๊บหนึ่ง
คุณออยทราบว่าคุณมียาอะไรนะ
อืมนะคะก็เป็นตัวช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะ
เออ ใช่ใช่
ก็ใช้ใน